นี่เนี่ยพ่อดู
สวัสดีครับเก๋ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะ
พ่อ
เสร็จทำงานเสร็จกลับมาที่บ้าน วันนี้ฉลองไมโครโฟนตัวใหม่อ่ะ
พ่อ
เป็นยังไงบ้าง
ฟันอะไรไปอีก
เป็นยังไงบ้างวันนี้
เลือดไหลเลย
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
หนีบ
อ้าวเป็นอะไร มันจะเป็นอะไร
มันหนีบ
ฮะ มันหนีบเหรอ
ยาย
เดี๋ยวยกเอง
พ่อมันเอาฉีดต้น
อะไรอะ ไหม
เอาจานไหนมาอีกอ่ะ
ไมโครโฟนอ๋อใช่
ที่รัก
ตอนเนี้ยเป็นไงบ้างงานทางนู้น
นี่มา
อันเนี้ยกูเชื่อมาแล้วไม่เดินเอามากินกัน
นี่ไง เชื่อมแล้วเลยนะ
อืม
นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ เนี่ย
ปวดฟันว่ะบ้านนี้มีแต่เป็นโรคปวดฟันกันหมดเลย
ปวดฟันนะ แม่ยายปวดฟัน
พ่อ
เออ
เอาไป
ลูกออกหน่อยเร็ว
เอาน้ำไปใส่กะทิ
หนูอยากลอง
ไมค์ตัวใหม่เราจะได้ทำคลิปกัน
ไม่อยากลอง
นะ ตอนนี้ก็อะไรลูก
เก๋ก็ลืมไปหมดกูเลยเวียนหัวเลย
จะพูดใช่ไหม โอเค อยากพูดสักครู่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวพบกับน้องพิมพ์นะ โอเคค่ะ
เอสเปรสโซ่
พูดเลย โอเคพิมพ์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ซื้อไป ใส่ สักขวด
พ่อต้องพูดแบบไหน
นี่อะไรนักหนาเนี่ยเป็นอะไร
น้องพิมพ์ชื่ออะไรคะ
คุณวัฒน์ธิดาดา
นามสกุลค่ะ
เก๋ดู
นามสกุล
นามสกุลอะไรลูก
ทำเราคุณ วัฒน์ธีรดา
เศรษฐกุลวัฒน์ค่ะ
เศรษฐกุลวัฒน์
โอเค ตอนนี้น้องพิมพ์เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ น้องพิมพ์เรียนอยู่ชั้นอะไร
นี้ใส่อะไรแล้วมั้งเนี่ย
โรง
กระโปรงแล้วเนี่ย
เรียนครูปาย
โรงเรียนครูป่า <laughs> ไม่ใช่ โรงเรียนวัดบางพีน้อย
อยู่ไกลต่อยป่ะ
โรงเรียนวัดคนพี
อยู่ไกล
เอา
น้อย
แต่
ไมค์พิมพ์ถือไว้ ถือไมโครโฟนไว้ก่อน เอาไปก่อน ไปก่อน ไมโครโฟนไว้ก่อนนะ ตอนนี้อยู่อนุบาลอะไรคะ
เดี๋ยว โกชุนข้าวมันไก่ข้าวมันไก่โกชุนนี่แหละ
อนุบาล2ค่ะ
อนุบาลสองค่ะ
เขียนโกชุนกับข้าวมันไก่โกชุนน่ะเขียนดิ
พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะต้อง
ข้าวมันไก่โกชุน
เอ้ยไม่ใช่เทอมหน้าพิมพ์ก็จะ พิมพ์หน้าเนี่ย เดือนเทอมหน้าพิมพ์จะขึ้นอนุบาล3แล้วนะคะ ตอนนี้ใครเป็นครูประจำชั้นน้องพิมพ์คะ คุณครูชื่ออะไรคะ
คุณครูปาย
นี่ไงเก๋ดู
ครูปาย โอเค นะเลยไปแล้วไปเรียนมาสนุกไหมคะ
นี่มึงกินไหมเนี่ย
สนุก
ผัดไทยเนี่ยเก๋
คุณครูสอนอะไรบ้างคะ
กอไก่
ผัดไทย
ว้าย กอไก่เหรอ โอเค โอเค
ไม่ทะเลนี้หมูกรอบ
วันนี้ถึงกอไก่นะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน วันนี้พบกับการรายงานตัวกับน้องพิมพ์เพียงแค่นี้ก่อน อ้าว ไหนท่องกอไก่ให้ฟังหน่อยเร็ว
โอเอ๋ยกอไก่ขอไข่หนูไม่นะขอเสือขอยาขอควายเข้านาขอควาย หา ห้างห้างหาขอมูใจกล้าตัวจานใช้ดีชอชิงดีดังชอช้างที่ดีชอโล ที่ชอกระเชียงที่กัน ชอชอ
เอาไม้ใกล้ๆลูก ไม้ใกล้ๆ
ข้าวร้อนแล้ว
เข้ามาแล้ว เธอด้าขาเธอเข้าเดินย่องพอเนนไม่มอง
ทองเชื่อ
ตัวเด็กต้อง พอต่อหลังห้อง พอถึง หาหา หงคนที่อยู่
นอหนูขวักไฟ
ไม่ว่าหาขอพอมาเจอ ขอให้คนรัก
พอพานวางตั้ง
ตั้ง พระจันทร์เจียง
พอฟันทะอาตั้ง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก
หัว คือคักโยยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป
ลอลิงไต่ลาว
รอแหวนลงยาว
สอคอศาลาเงียบเหงา
นาเฮอ หอยสีหนวดยาวสอเสือเฮอเฮอเฮอนา
หอหีบใส่ผ้า
ใส่ ผ้าเฮอเฮอ ฮกโยเรืออ่างแนงเนาะเฮอเฮอกระโต
ตาโตทำไง ตาโตทำไงลูกฮะ
ตาโต้
ตาโต
คุณครู
โอเคสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะบายบายค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย